ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ทั้ง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ท่านนะครับ ในไลน์นี้ผมได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญเรียกว่าเป็นรายการที่นิยมมากๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็มีการสร้างหลายที่นะครับ และนี่ก็เป็นจตุคามรามเทพนะครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ วัดป่าคูเมือง อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ปี ห้าสิบ นั่นคือจตุคามรามเทพรุ่น โคตรเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะครับ โคตรเฮงนะครับ อขอโทษนะครับ ดวงเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีโคตรเฮงนะครับ ดวงเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีโคตรเฮง ซึ่งจัดสร้างเมื่อปี ห้าสิบ และก็มีพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกมังชัยมังคลาภิเษกนะครับ วัดป่าคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี ห้าสิบ เป็นวันมงคลนะครับ วันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ นี่คือพระเครื่องสำคัญที่เป็นพระเครื่องสำคัญที่สุดยอดและก็มีความเข้มขลังและก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีความนิยมมากขึ้นครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพหรือพระโพธิสัตว์จตุคามรามเทพนะครับ ประทับนั่งอยู่และมีรัศมีอยู่ด้านบนเศียรท่าน และด้านข้างมีพญางูจงอางขนาดใหญ่นะครับ อยู่นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆบองหลาของภาคใต้นะครับ แล้วมีคล้ายๆลายกระหนกรอบๆนะครับ หมุนตามแนวโค้งนะครับ ตามที่ เอฟ ซี ได้รับชม ขอบคุณในการเข้ามารับชมและฝากช่วย Subscribe ได้ช่วยแชร์ต่อขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับของเราทุกๆรายการนะครับ ทุกๆรายการที่ผมได้รีวิวในทุกเช็คไลท์ล้วนเป็นรายการที่นิยมมากๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ชมด้านหลังบ้างกำมะหยี่สีแดงนี้นะครับ มีรอยเปื้อนของมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างในปี ห้าสิบ เพราะผมไม่ได้เปิดออกเลยนะครับ อยู่ในสภาพในกล่องแบบนี้เลย กล่องเดิมๆ ประทับองค์พิฆเนศนะครับ องค์พระพิฆเนศลักษณะเป็นพิฆเนศปางประทานพร ซึ่งมีอยู่สี่กรนะครับ โดยแต่ละกรนั้นถือสังถือเชือกนะครับ อ่า แล้วก็ มีสือถือตีศูนย์นะครับ สังเชือกตีศูนย์ ครับแล้วก็ อีกอันนึงนะครับผม เดี๋ยวให้ เอฟ ซี สามารถสืบค้นเพิ่มเติมได้ แล้วก็ด้านหลังนั้นรอบๆพิฆเนศด้านนอกนะครับ มีเส้นรอบวงอยู่ครับหนึ่งเส้น อ่าหรือสองเส้นนะเส้นในเป็นลายไทยอยู่แล้วก็ด้านนอกมีสิบสองราศีหรือสิบสองนักษัตริย์นะครับนอกสุดเป็นลายจักร นะครับ ไปจากอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ และผมฝากช่วยแชร์ต่อ และส่งต่องานพระเครื่องรายการสำคัญนี้ด้วยนะครับ ครับผมขออนุญาตที่จะพลิกให้สีชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชมด้านหน้า แล้วให้สีชมด้านหลังนะครับ อ่าแล้วก็ ขออนุญาตที่จะปิดการ stream live นี้นะครับ ปิดการ stream live นี้ฝากช่วยแชร์ต่อ ด้วยนะครับ